ก่อนนอนนะคะ ก็ต้องทาครีมบำรุงผิวนิดนึงนะคะ ดูแลผิวหน้า ให้สว่างแล้วก็กระจ่างใส นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง ผิวไม่สว่างนะคะ ไม่ใสนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ใช้แล้วแบบหน้าใสมาก หน้าเด้งมาก ก่อนนอนก็ต้องนิดนึงนะคะ บำรุงแล้วก็ดูแลกันหน่อย ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ไม่กระจ่างใส นะคะ ปัญหาริ้วรอยรอบดวงตานะคะ นอนดึกนะคะ แต่ว่าต้องตื่นแต่เช้า นะคะ ก็ต้องดูแลผิวหน้ากันบ้างนะคะ ดึกแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ขี้เกียจนะคะ บางคนแบบว่าไปเที่ยวมานะคะ ดึกๆดื่นๆกลับบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกเพลียอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่มนบอกเลยมนเป็นคนที่แบบขาดเรื่องดูแลผิวไม่ได้นะคะ ก่อนนอนก็ต้องล้างทำความสะอาดผิวหน้านะคะ แล้วก็ต้องทาครีมบำรุงนะคะ ต้องบำรุงผิวก่อนนอนนะคะ ทำให้ผิวหน้าเนี่ย